ส้ม แมววัดสีส้มลายขาวที่ใครๆก็มองว่าขี้เซา นั่งนิ่งเฝ้าพระพุทธรูปโบราณในมุมมืดของวัด จนชาวบ้านพากันสงสัยว่าทำไมมันถึงขยันนอนได้ทั้งวัน แต่ไม่มีใครรู้เลยว่าภายใต้ความเงียบงันนั้น ดวงตาสีอำพันของส้มไม่ได้กำลังงีบหลับ มันกำลังจับจ้องอย่างมิติที่ซ่อนเร้น ซึ่งเต็มไปด้วยพลังงานดำมืด ส้มไม่ใช่แมวธรรมดา แต่มันคือวิญญาณผู้พิทักษ์โบราณที่ถูกผนึกไว้ในร่างแมว มันเฝ้าระวังภัยจากวิญญาณร้ายที่หมายจะขโมยสมบัติศักดิ์สิทธิ์ของวัดทุกคืน เมื่อแสงจันทร์สาดส่อง ร่างกายของส้มจะเริ่มเปล่งประกายสีทองอ่อนๆ ดวงตาของมันกลายเป็นประตูสู่พลังอำนาจที่มองไม่เห็น สัญญาณเตือนภัยลอยคว้างในอากาศ ส้มลุกขึ้นยืนยืดเส้นยืดสาย ก่อนจะใช้พลังวิญญาณ ผลักไสเหล่าภูตผีที่คืบคลานเข้ามา แสงสว่างสีทองสาดกระจายเข้าปะทะกับความมืดมิด เสียงคำรามของวิญญาณร้ายค่อยๆเลือนหายไปพร้อมกับความมืด ส้มกลับมานั่งนิ่งที่เดิม ราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกครั้ง ทุกเช้าเมื่อชาวบ้านมาวัด พวกเขาจะเห็นส้มงัวเงียอยู่หน้าพระพุทธรูปโบราณเหมือนเคย แต่หารู้ไม่ว่าพวกเขากำลังได้อยู่วัดที่ปลอดภัยที่สุดในโลก